Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
Gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมกอบ Mega Moto ครับ
ผมเบนซ์ Mega Moto ครับ
บอกแล้วไงครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของ Mega Moto นะครับ
ครับ
เป็นโปรโมชั่นที่ลดให้กับคุณผู้ชมเยอะๆในช่วงที่จะถึงปีใหม่นี้
ใช่ฮะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าเรามาลดให้ก่อนสิ้นปี
ครับผม
ถ้าข้ามมาเป็นปีใหม่แล้ว เราจะกลับสู่สถานภาพเดิม ราคาเดิม
ใช่ฮะ
แต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะครับ ไม่ได้ลดให้ทุกคัน
ครับผม
เพราะตอนนี้สายลูกค้าเยอะมากเลย แม้กระทั่งรถที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานซืนเนี่ย
ครับ
ขอลดแบบเยอะๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ผมลดให้เฉพาะรถเก่าๆ
ครับ
ในร้านคันอื่นยังคงเป็นราคาเดิมและราคานั้น
ครับผม
ส่วนเจ้าคันนี้นะครับผมจัดให้กับผู้ชมนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินและเห็นมาบ้างนะครับ กับเจ้า Toyota Vista นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส ZX 2.0 นะครับ
ครับผม
รถคันนี้นะครับเขามาด้วยเครื่องรหัส 3S จากโรงงาน
ครับ
ต้องบอกเลยว่าแรง
แน่นอน
และขับดี
ใช่ฮะ
รถคันนี้นะครับผมเท้าความไปให้นิดนึงนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ มันจะมีแค่หลักหน่วยคันในเมืองไทยเท่านั้น
ครับผม
นั่นก็คือไม่ถึง 10 คัน
ครับ
ถือว่าเป็น rare item เลยทีเดียว
ใช่ฮะ
หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักนะครับ จริง ๆ แล้ว Vista เนี่ยเขาก็คือ Camry นี่แหละ
ใช่
เขาอยู่ญี่ปุ่นเขาเป็น Camry
ใช่ฮะ
แต่พอเขาข้ามไปฝั่งเมกา เมกาจะเขาจะตีแบรนด์ใหม่เป็น Toyota Vista
ครับ
เอาแค่นี้พอนะครับ รถคันนี้เป็นปีอะไรนะ
ปี95ครับ
ปี 95 สภาพเธอเป็นยังไงและราคาเป็นยังไงไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับ ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมอีกหนึ่ง rare item นะฮะคุณผู้ชมก็คือ Toyota Vista นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าครับ
ครับ ครับผมข้างหน้านี้ก่อนเลยโลโก้อันนี้ของเจ้า Vista คันนี้เขาจะเป็นโลโก้แบบหรูหรานะก็จะได้เป็นโลโก้แบบมงกุฎสีทองนี่สภาพสีทองสวยงามมากนะครับกระจังหน้าโครเมียมนี่ถือว่าเงาสวยงามอยู่นะไม่มีซี่หักฟันหลอนะครับ
ใช่ฮะ ครับ
ทะเบียนฐอฐานกไก่1622กรุงเทพมหานครก็เป็นหมวดเก่าแอบสวยนะอันนี้
ครับผม
ให้ไปด้วยเลยเลนไฟหน้านี่สภาพใสสวยกริบเลยนะครับผมและที่สำคัญเป็นของ Toyota แท้ด้วยสภาพเลนสวยมากๆนะครับ
ครับ
reflector ในนี่ไม่มีลอกเลยและสิ่งที่ขาดไม่ได้กับเจ้า Vista นะก็คือตรงนี้เขาจะเป็นไฟตัดหมอกส่วนไฟตรงนี้เขาจะเรียกว่าไฟส่องเลี้ยวก็คือว่ามันจะทำงานพร้อมระบบไฟเลี้ยว
อ่า ครับผม
เดี๋ยวโชว์ให้ดูสักหน่อยดีกว่าว่ามันทำงานยังไง
นะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะคุณผู้ชมครับว่าระบบต่างๆของเธอเนี่ยยังคงใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะฮะ
ใช่แล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับขอเปิดสวิตช์กุญแจนิดนึง เปิดปุ๊บปุ๊บเปิดไฟหน้านะอันนี้เปิดไฟหน้าพอผมเปิดไฟเลี้ยวนะ
นี่เป็นไง คุณเห็นไหม
มันก็ส่องสว่างเพิ่มขึ้นมาก็ทำให้เวลาผู้ชมเวลาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาในเวลากลางคืนเนี่ยมันจะมีแสงสว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ
ครับ
ก็บอกเลยว่าในยุคนั้นเนี่ยเทคโนโลยีนี้ถือว่าแบบล้ำสมัยของเขามากๆนะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะได้ดูสีสันตัวถังของเธอนะผมบอกเลยว่าสีโคตรสวย
เงาฉ่ำเลย
สวยทั้งคันคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็เป็นล้อนี่เป็นล้อของเจ้า Toyota นะสภาพล้อแม็กนี่ถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็ดอกยางนี่เห็นไหมลึกมากพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ครับผมมิติฝั่งด้านขวามือนะคุณผู้ชมนะผมบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นรถที่คันเล็ก
ใช่
นะฮะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์อลังการนะคุณผู้ชมผมว่าเป็นไซส์กลางๆนะฮะคุณผู้ชมขับดีแน่นอนนะทุกอย่างสวยงามแล้วเธอมาเขาเรียกว่าเดิมทั้งคัน
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็คือจริงๆคันนี้ที่แบบถ้าผู้ชมได้มาร้านหรืออะไรเงี้ยจะเห็นหน้าค่าตาเจ้าคันนี้นะเพราะบางทีเนี่ยเราใช้รับส่งคนในร้านวิ่งเก็บงานวิ่งอะไรก็แก๊กๆอยู่แถวเนี้ยบอกเลยนะว่าเจ้าคันนี้ประหยัดน้ำมันเหลือเชื่อนะ
ใช่
แล้วเครื่องขับโคตรดีแอร์นี่โคตรเย็นเลยนะนี่สภาพสีด้านหลังก็สวยงามนะล้อเดิม Toyota นี่สวยงามเลยดอกยางลึกๆพร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายนะนี่เลนไฟสวยใส่กริปเช่นกันเลยนะครับแล้วนี่เป็น Toyota แท้ด้วยสภาพเลนสวยงามนะครับผมแล้วก็พี่กอบด้านล่างนี้นึงก็คือตรงนี้ที่บอกเป็นไฟตัดหมอกนะจะให้ดูว่าไฟส่องเลี้ยวเนี่ยฝั่งข้างซ้ายก็คงใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
มา
สักครู่นะ นี่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะเห็นไหม
ติดแล้วนะฮะ
นี่ก็ใช้งานได้ครบปกติทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับผมตัวถังฝั่งด้านซ้ายเช่นกันนะฮะเดิมโรงงานคุณดูนะเดิมเดิมบางๆแบบนี้คุณจะหาได้จากไหนอะฮะ
ใช่แล้วแล้วก็นี่ล้อหน้าฝั่งข้างซ้ายนะสภาพล้อแม็กสวยงามมากนะครับผมใหม่กริบเลยแล้วก็ดอกยางนี่ลึกๆพร้อมใช้งานเช่นกันนะครับภาษีคันนี้อาจจะเป็น 27 มกราคม 565 อันนี้ก็คือไม่ได้ต่อให้นะ แต่บอกเลยว่าราคาท้ายคลิปว้าวแน่นอน
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะอยากจะบอกนะฮะคุณผู้ชมฮะว่าการที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้รถดีๆสักคันหนึ่งนะผมบอกเลยว่าคันนี้คือไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่
นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านตัวถังด้านสีด้านเครื่องยนต์หรือภายในนะคุณผู้ชมคันนี้ขับดีมาก
ใช่ครับผมนี่ฮะด้านหลังนี่สีประกายเมทัลลิกขึ้นบอกเลยว่าชัดๆสวยงามมากนะครับผมล้อหลัง Toyota นี่สภาพสวยงามเช่นกันยางมิชลินดอกยางลึกๆพร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านบ้านท้ายของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมขอเริ่มที่ไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายเลยนี่เห็นไหมนี่แดดเข้าเต็มๆนะสภาพไฟท้ายคือสวยงามมากนะครับ 2.0 ZX นี่โครเมียมเงาสวยงามนะแล้วก็โลโก้ Toyota สภาพครบสมบูรณ์เช่นกันคันนี้มีกล้องถอยมาด้วยนะเดี๋ยวตอนรีวิวในรถจะให้ดูว่ากล้องถอยเขานี่ชัดมากด้วยนะครับ
ครับผมส่วนไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมก็สวยงามเช่นกันคุณผู้ชมฮะ
มาดูห้องสัมภาระกันนี่เปิดกึ๊บข้างใน
โอ้โหเป็นไงฮะเดิมๆทุกอย่างนะผมเพิ่มทุกอย่างของเขาของเดิมนะยกเว้นตรงนี้นะ
นี่ครับเดิมๆ อันนี้เขาใส่เพิ่มมาเพื่อให้โดนด้านล่างของเขาไม่สกปรกง่ายนะอันนี้พรมของเขาแล้วก็ดูด้านในอีกทีหนึ่งนี่ตัวแผ่นไม้ก็ยังอยู่นะแล้วก็ล้ออะไหล่นี่ยังอยู่ด้วยนะครับแล้วก็สไตล์รถตัวนอกเขาจะมีปัดหลังแบบปัดหลังปัดเอาไว้ไปหิมะอะไรอย่างงี้
เราตัดเพิ่ม ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ขอให้ชมสักหน่อยว่ามันก็ยังคงใช้งานได้ปกติด้วยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่า
บอกเลยว่าครบถ้วนมาก
คือจริงๆนะฮะผมอยากจะบอกราคาตอนท้ายมากเลยคันปากมากเลยนะออปชั่นขนาดนี้นะ
อ่ะนี่อย่างเงี้ยนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะแบบโหใช้งานแบบลื่นๆกันเลย
โอ้ ดู ใช่ฮะ มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส 3S นะก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเลี่ยง 2,000 ซีซีเบนซินนะก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ในหลาย body ของเจ้า Toyota มากๆนะ
ครับ
มันเป็นเครื่องยนต์ที่แบบ Toyota เนี่ยขายได้เยอะมากทำให้ผู้ชมเนี่ยต่อให้มันจะเป็นรถ rare item นะแต่เครื่องยนต์นี่โหแบบมีทุกที่ทุกอู่ถ้าแบบทุกที่ในไทยเลยซ่อมเป็นแน่นอนดูแลง่ายๆสบายๆประหยัดกระเป๋าแน่นอนครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าคันนี้เคยเปลี่ยนเครื่องมาแล้วด้วยแล้วแต่เปลี่ยนเป็นบล็อกเดิม 3S ตรงรุ่นเหมือนเดิมแท่นเครื่องแท่นเกียร์กล่องฟิวทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหมดเลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะและต้องบอกอีกอย่างว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันเช่นเคยนะเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ มาดูด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างซ้ายนี้นะสภาพหนังข้างบนบูดนุ่มนิ่มๆอย่างนี้นี่สภาพหนังสวยงามมากนะครับแผงด้านข้างนี่เป็นกำมะหยี่ฟูนุ่มแบบต้องบอกว่าเป็นเกรด A คล้ายๆแบบพวก Toyota คาวเลยนะให้ทั้งความหรูหราให้ทั้งความฟูนุ่มสภาพสวยงามเลยนะครับช่องลำโพงนี่ไม่มีแตกหักเลยนะครับมากระจกไฟฟ้ากัน ลง ขึ้น นี่ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะพี่เบนปรับข้างให้หน่อยครับ
ปรับข้างไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับไปทางซ้ายครับ ขวา ขึ้น ลงครับผม
นี่ใช้ได้ปกติเลย
มาดูด้านภายในนะฮะคุณผู้ชมครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะคุณผู้ชมฮะที่ต้องบอกว่าเป็นภายในนี่ภายในเบาะเดิมของเขานะฮะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
แล้วรู้ไหมว่ามันคืออะไรมันสะอาดมากมันสวยงามมากคุณลองดูนะนุ่มฟูด้วยกำมะหยี่ของเดิมจากโรงงานแบบนี้นะโอ้โห
ใช่ครับ นี่ทำให้ดูเห็นไหมนี่เห็นไหมว่ามันฟูมากนี่บอกเลยว่านุ่มๆบอกเกรดเนี้ยผมว่าเกรดเดียวกับ
คุณดูดิ
Toyota คาวเลย
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะและการรักษาของเขาเนี่ยผมยอมรับเลยนะฮะว่าเจ้าของเก่าเขารักษาดีมากสวยงามมากคุณผู้ชมฮะมาดูด้านแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าของเธอกันบ้างฮะโอ้โหในยุครถปี
ใช่แล้ว
90 นะคุณผู้ชมครับคอนโซลนะฮะอาระอารามใหญ่โตแบบนี้นะฮะสวยงามไม่แตกไม่ชำรุดนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
control ตรงกลางฮะทุกอย่างครับช่องแอร์ของเดิม control แอร์ของเดิมครับวิทยุคุณได้เป็น JVC 2 ดินนะฮะคุณผู้ชมครับผม
เครื่องเสียงดีเลยทีเดียว
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้น้องอุ้มบอกแล้วนะฮะ
ครับ
เวลาเข้าเกียร์เนี่ยผมเข้าไปเลยนะ
เนี่ยเข้าเลย
ปึ๊บ
test เลย
คุณดูนะฮะมันก็จะตัดไปที่กล้องหลัง
นี่นะ เห็นไหมเห็น E36 ข้างหลังเราไหมนี่เห็นไหมบอกเลยว่ากล้องชัดกันเลยครับ
ชัดเจนมากนะฮะคุณผู้ชมครับและอีกอย่างฮะ control ตรงกลางฮะก็จะมาพร้อมระบบเกียร์ออโต้ครับพร้อมกล่องใส่ของต่างๆนะฮะคุณผู้ชม
กล่องกล่องบนไม่
มีที่วางแก้วด้วย
อ่ะ
พอพี่เบนซ์อย่าครึ่ง
นี่ที่วางแก้ว
กล่องล่างด้วยนี่นะกล่องล่างใหญ่ๆใส่ของได้2ชั้นกันเลย
อ่ะ ใช่ครับวางแก้วหรือวางขวดน้ำนะฮะได้2ที่นะฮะคุณผู้ชม มาดูแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมข้างบนนี่เลยหนังบูนุ่มสภาพหนังสวยงามนะครับผมนี่ด้านข้างนี่เป็นกำมะหยี่นะเห็นไหมฟูนุ่มสภาพขาวสะอาดสวยงามเลยนะครับแผงด้านข้างนี่แน่นๆช่องเก็บของไม่แตกหักนะครับช่องลำโพงหรือสภาพสวยงามเลยไม่แตกหักนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าการลง ขึ้น นี่ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมอีกทีนะครับ ไปทางขวา ทางซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูนะฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
แน่นอนฮะของเธอยังเป็นผ้าเดิมจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชมแล้วสวยใสขาวสะอาดนะฮะคุณผู้ชมฟูนุ่มเลยทำยังไงนะอุ้มทำอย่างนี้ <laughs>
นี่อย่างงี้ <laughs> นี่ให้ผ้ามันฟูขึ้นมานี่แล้วเราก็ลูบปิดไปไงนะนี่คือถ้าผ้าสักการะหรือกำมะหยี่ที่มันไม่ฟูแล้วอ่ะเราลูบไปอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่เป็น
มันจะไม่ฟูขึ้นมาเลยเพราะว่ามันผ้าด้วยความที่พอเราใช้งานนานๆมันแบนถ้าฟูๆนิ่มๆอยู่อย่างงี้เห็นไหมเราลูบไปอย่างงี้เห็นไหมมันจะฟูขึ้นมาเลยสภาพเบาะนี่สวยงามมาก
ว่ะโอ้โห สวยงามครับปีกเปิดทุกอย่างแข็งแรงนะคุณผู้ชมมาดูด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมมาพวงมาลัยยังสวยงามอยู่เลยนะคุณผู้ชมครับโดดเด่นด้วยโลโก้
ใช่ครับ
Toyota แน่นอนนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหเฟี้ยวจริงมาฮะคุณผู้ชมมาดูที่ด้านไมค์กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตบอกเลขไมค์คุณผู้ชมอย่าตกใจนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
คันนี้นะฮะไมค์ของเก่าที่เขาคาไว้นะ 657,396 กิโลนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่เราบอกไปแล้วนะฮะว่าคันนี้มีการนะฮะได้เปลี่ยนเครื่องยนต์มาเป็นบล็อกเดิมตรงรุ่นของเดิมเลยนะ
เปลี่ยนเครื่องมา ใช่แล้วครับ
ผมรับประกันเลยว่าวิ่งคือวิ่งน้อยมาก
ใช่
วิ่งแค่ไม่กี่มันน่าจะเป็นแสนกว่าโล
หลักหมื่นอ่ะ ใช่เครื่องตัวใหม่ที่ลงไปเนี่ยน่าจะแค่หลักหมื่นเพราะว่าเครื่องเพิ่งลงมาได้ไม่นาน
หลักหมื่นหรือหลักแสน เพราะว่า เพิ่งลงมา
ใช่
ได้ไม่กี่ปีด้วยนะคุณผู้ชมครับผมและเครื่องของเขาฟิตแน่ๆเดี๋ยวเรามา
ใช่ครับ
test ขับกันให้ดูนะ
อ่ะจะเอาให้ตื้นเลย
มาดูบนหัวผมก่อนดูบนหัวผมก่อนนะคุณผู้ชมครับไฟติดทุกตำแหน่งนะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
อยากจะให้ดูบังแดดคือชอบบังแดดอย่างเงี้ยเวลาเปิดมาแล้วอะไรรู้ป่ะคือนึกถึงกระเป๋าซาริโอโอ้โหพูดแล้วแก่ว่ะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> นี่ฮะมีกระจกนะฮะคุณผู้ชมแต่ไม่มีไฟจากโรงงานนะใช้เปิดปิดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ใครเกิดทันบ้างกระเป๋าซาริโอ
พอดีผมเกิดไม่ทันเลยสิ
<laughs> ฝั่งด้านซ้ายเช่นกันคุณผู้ชมฮะมีกระจกนะฮะต้องใช้เปิดปิดแบบนี้นะฮะมาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังกันบ้างนะฮะขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาครับผม
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างขวาด้านหลังก็ข้างบนเป็นหนังวูดนุ่มเช่นกันนะครับผมนี่สภาพสวยงามเลยแผงประตูด้านข้างกันนี่เป็นกำมะหยี่ฟูๆนุ่มๆนะบอกเลยว่าสภาพสวยงามขาวสะอาดมากนะครับช่องลำโพงด้านล่างนี่ไม่มีแตกหักเลยนะครับกระจกไฟฟ้าการลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมนะฮะเช่นกันนะผมบอกเลยว่าสวยงามนะหนังเหนิงทุกอย่างกำมะหยี่ตรงกลางนี่ฟูนุ่มเช่นเคยนะและขาวสะอาดนะคุณผู้ชมครับผมช่องลำโพงไม่แตกไม่หักนะฮะขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าครับนี่ โอ้โหลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวนะคุณผู้ชมครับผมมาตรงขาผมฮะนี่ที่เขี่ยบุหรี่ด้านหลังนะฮะรถยุค90นี่ต้องมีนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
ใช้งานได้เปิดปิดได้ปกติเลยนะฮะคุณผู้ชมครับมาดูด้านเบาะหลังกันบ้างคุณผู้ชมฮะเบาะหลังนะผมว่านั่งสบายดีนะฮะคุณผู้ชมครับผมและเบาะของเขาเนี่ยคือสวยมากทั้งคันไม่ว่าจะสีภายนอกนะผมว่าสวยผมขอชมเจ้าของเก่าที่เขารักษารถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในทุกอย่างสวยงามครับเบาะเดิมจากโรงงานนะไม่ขาดเลยคุณผู้ชมดีๆโอ้โหสวยงามขนาดไหนมาพร้อมเท้าแขนอันใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้ฮะเวลานั่งรถทางไกลนี่สบายแน่นอนนะ
ใช่แล้ว
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า Toyota Vista หรือ Camry น้อยคันนี้ โอ้โห
โอ้ยเอาเลยเหรอ
มาถึงหมวกเลยวะเนี่ย ดูสิครับ ดูเธอวิ่งสิครับ
โอ้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โห ดูดิ
ไปก่อนไปก่อน
ดูสิ โอ้ยลงมอไซค์
อันนี้คือขับธรรมดานะขอต่อที่เป็นตัว power เลยกด power โป๊ะนี่
เฮ้ย
ไหนไหนไหนกด
มัน
เชี่ยมี power
power ตรงไหน
นี่ตรงนี้
ด้วยเหรอ
เห็นไหมมันรอบมันจะมาเร็วขึ้น
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
ดูดิ 3S เดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมดูสิเอ
เฮ้ย้
ย
บอกแล้วมัน
แรงอ่ะ
โอ้โห
แน่นอน นี่แบบยอมเปลี่ยนเส้นทางที่เรารีวิวเลยนะแต่รู้สึกว่าวิวมันจะเปลี่ยนไปนะเพื่อให้ผู้ชมเห็นเลยว่าเส้นนี้อ่ะให้อีกทีด้วยเนี่ย
ดูดิ
เนี่ยให้เห็นเลยว่ารถมันอ่ะขับดีมากนะเครื่องมันแบบนี้นะ
มาก ไปเร็วมากนะครับคุณผู้ชมครับดูสิครับโอ
เห็นไหม้ บอกเลยว่าเครื่องยนต์คันนี้ขับมันมาก
โอ้โห
ครับ
ไม่ได้ขนาดนี้เลย
นี่เห็นไหมแล้วขึ้นคอสะพานด้วยนะเห็นไหม นี่นะ
โอ้โห
บอกเลยว่านิ่มนี่แม่งมันนิ่มนี่มันแบบโอ้โหน้องๆคาวอ่ะ
ใครได้ไปคุ้มเลย
น้อง ผม
ใช่แต่ว่าคันเขาจะเล็กกว่าคลาวนะ
บอกเลยคุ้มแน่นอน
ใช่ก็คือเขาเนี่ยไซส์เขาจะประมาณCamry generation แรกที่ขายในบ้านเราอ่ะ body เขาเนี่ยจะเป็นgeneration body ประมาณนั้นก็คือเป็นไซส์ Camry ของเขาในยุคนั้นแหละ
ครับ
มันก็จะไม่ได้ใหญ่พองโตเหมือน Camry ยุคปัจจุบัน
ครับ
แต่ก็บอกเลยว่ามันเป็น body ที่นั่งถือว่าสบายนะ
ครับ
ก็ดีเลยแหละ
ครับ
แล้วขับดีมาก
ใช่
ดูสิ ดูคอนโซลเลยทุกอย่างนะครับดีแอร์หน่อยครับ
สวยงาม
อ่ะคำหนึ่ง
นะฮะ
นี่
สวยงามนะครับแถมวิทยุ2ดินพร้อมกล้องมาให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
คือทุกอย่างในรถคันนี้นะครับภายในนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าสวยงามหมดนะครับ ดูดิ
แล้วช่วงล่างอย่างดีอ่ะ
โอ้โห ดูดิช่วงล่างนะผมนั่งข้างหลังนะไม่มีกุ๊กกักเลยนะ
เงียบกริบ
เนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
เอ้ยเบรกเบรก
นะเนิบ
โอ้โห ติดไฟแดงพอดี นะครับอ่ะพูดถึงการขับขี่หน่อย
ก็เมื่อกี้ที่กดให้ชมแล้วก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยแรงเลยแหละสมบูรณ์มากๆเพราะว่าที่เราบอกว่าเขาได้มีเพิ่งมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะแล้วเปลี่ยนมา
อืม ใช่
ครับ
ไม่นานเนี่ยอายุของเครื่องยนต์เนี่ยเขาน้อยกว่าเลขกิโลเนี่ยบอกเลยเยอะมาก
ใช่
เครื่องก็เลยสมบูรณ์อยู่แน่นอนครับผมแล้วก็เกียร์เนี่ยเปลี่ยนนิ่มมากก็เมื่อกี้กดให้ดูทั้งตัวที่เป็นเกียร์ D ธรรมดาก็เปลี่ยนนิ่มปกติเวลา kick down ก็มาเร็วปกตินะแล้วก็เมื่อกี้กด power ให้ชมด้วยพอกด power เนี่ยเขาก็จะมีการดึงรอบช่วยไว้แบบคาแบบพร้อมเราซิ่งตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็รอบมันจะยากยาวขึ้นก็ตอบสนองปกติทุกอย่างเลยส่วนช่วงล่างสมบูรณ์แน่นอนไม่มีกุกกักเลยแล้วก็มันให้
ครับ
feeling ที่ผมว่ามันอารมณ์แบบมันนิ่มอ่ะมันนิ่มถ้าเทียบผมว่าแคมมันได้ Camry แบบประมาณสัก Camry ใน generation ประมาณสัก ACV 30 ประมาณนั้นอ่ะมันนิ่มๆประมาณนั้นเลย
อ่า ครับ
บอกเลยว่าสมบูรณ์มากแล้วก็ผู้ชมถ้าได้ยินราคานะว้าวแน่นอน
ผมบอกเลยนะสำหรับท่านที่จะ
สายไหม
ตัดสินใจซื้อ มาลองดูผมบอกเลยนะใครได้ลองรถคันนี้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อเนี่ยผมบอกเสียตังค์แน่นอน นะครับแล้วก็ราคาที่ผมจะเปิดให้ด้วยนะครับว่าเป็นราคาที่ว้าวและเราขาดทุนแล้วจริงๆนะครับ
ครับ
รอบนี้ถ้าเกิดไม่ออกก็ใส่แม็กโหลดครับ
<laughs> อีกแล้ว แล้วคือถ้าผู้ชมหรือถ้าผู้ชมจะขับเดิมมันก็ไปเก็บสะสมได้นะเพราะว่ามันเป็นรถที่ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีน้อยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วนี่พี่ก๊อฟบอกเมื่อกี้ถ้าพี่ก๊อฟเก็บจริงๆอ่ะเอาไปแต่งสไตล์แบบ JDM ที่เขาเรียกสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ
สแตนหน่อย
น่ะบอกเลยว่าก็รอนะทรงมันได้เลยอ่ะ
มีหนึ่งสิ่งนะครับเมื่อกี้ลืมบอกกับคุณผู้ชมไปนะครับยางเป็นยางใหม่ปี
ครับ
2021 นะ
ใช่ฮะ
และใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับผมบอกคุณผู้ชมเลยนะครับถ้าสภาพไม่สวย ขับไม่ดีผมคืนเงินไปเลยครับเต็มจำนวน
อ่า ครับผม
ผมบอกเลยว่าขับโคตรดี
ใช่
และเหลือเชื่อมากๆนะครับราคาเก่าที่ผมวางกันอยู่นะครับจะอยู่ที่ 159,000 บาทวันนี้เปิดราคาสลดใจสำหรับร้านแต่ว่า ดีใจสำหรับคุณผู้ชมไป
ครับ
นะครับ ราคาที่ผมจะเปิดนะครับ แค่ 99,000 ผมบอกเลยว่าขาดทุนยับ
ขาดทุนแน่นอน
ใครยังมาบอกว่าผมได้กำไรนี่ ผมบอกเลยจะ เอ้ย
ไม่ได้กำไรแน่นอนฮะคุณผู้ชมราคานี้
นะ ใช่ ใครมาคิดกับผมแบบนี้นะ
ใช่ฮะ
ผมบอกเลยนะว่าอันนี้คือราคาขายขาดทุนจริง ๆ 99,000 บาทไม่ลดเลย
ครับ
นะครับ ใครมาต่ออีกผมเดินหนีเลย
ใช่ฮะ
และผมก็เป็นแบบนี้นะครับ หลายๆคนหาว่าผมหยิ่งบ้างอะไรบ้าง ลูกค้าวันนั้นต่อคาราเวลผมเดินหนีเลย
ครับผม
ครับ ไม่สนใจ
ถูกมากแล้ว
99,000 ถูกแล้วครับ ภาษีไม่ต่อให้นะครับ
มาก
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ